ครับเพชรน้ำทิพย์ครับ
ค่าย
หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
<laughs> ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ก็เดือนหนึ่งได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หนึ่งชัยวัฒน์ครับ
อยู่ที่อุบลที่เดิมเลย มีใครช่วยเป็นผู้ซ้อมไฟต์นี้
ก็อาจารย์เจพี่เพชรมรกตแล้วก็เพื่อนๆพี่ในค่าย
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
15
สูงเท่าไหร่
168
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
53
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เข่า
วันนี้เลยต้องมาเจอจิรวัตรไม่เคยต่อยกันเนาะ ครั้งแรกเลย ศึกษาเกมกันต่อยยังได้ดูยังเขามวยสไตล์
ก็ฝีมือ
วันนี้มาเจอจิรวัตรวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามเกมครับไปเรื่อย
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ที่นี่ครับลั่น
วันนั้นต่อยกับ จำได้ปะ
จำชื่อไม่ได้
เป็นไงวันนั้น
แพ้น้องยกสี่ครับ
ไปโดนอะไรวันนั้น
เตะแขน
อ๋อจังหวะวันนั้นลอยเวทนะร้อยอะไร
109
109วันนี้ต่อย
108
108เมื่อเช้ามาเห็นรถเท่าไหร่
ปอนด์จุดสี่
1.4นี่เหลือจุด2เนาะก็เดี๋ยวยืดเส้นยืดสายน่าจะผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดเปล่า เอาชนะนะแข็งเขินปกติแล้วแข็งแรงคุมมากี่กิโล
ปกติครับ 3-4 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้หลัก
70 กว่าไฟ
คนจังหวัด เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
อุบลราชธานี ก็ฝากเชียร์ด้วยครับคืนนี้
วันนี้เต็มที่พร้อมเอาชนะนะขอให้โชคดีก่อนครับ